แม่น้ำตาซึมเลยอะ แม่เห็นท้องฟ้าแล้วก็เห็นแก้วซึ่งลมพัดอะเห็นกิ่งไม้ มันมีความสุขอะ เปลี่ยนแปลง คือโปร่งสบายค่ะ ชอบระเบียงห้องเม่น ชอบมากค่ะ ชอบห้องน้ำ ห้องน้ำโปร่งห้องน้ำสีสวย บ้านเดิมห้องน้ำฝ้าไม่สูงค่ะ ทึบค่ะใช่ค่ะ แม่ก็ชอบมุม ห้องนอนแม่ เวลาแม่นอนแม่จะเห็นท้องฟ้าเห็นดาวแล้วก็เห็นต้นไม้ เห็นต้นแก้วที่มีดอกหอมมากค่ะ ในฝันไหมแม่ไม่เคยฝันว่าจะได้ขนาดนี้นะ แม่ไม่คิดว่า เม่นจะทำให้แม่ขนาดนี้
ผมทำงานต่างประเทศอะครับ นานๆจะกลับบ้านที นี้บ้านใหม่ชอบครับ <laughs> ดีใจครับครับ ก็ทำออกมาได้ดีแบบสวย ก็มีบ่อปลาครับ มุมตรงเนี้ยครับ แล้วก็ ที่เป็นข้างหลังเป็นบ่อปลาเพราะว่า บ่อปลาก็เป็นเหตุผลที่ <laughs> ทุบบ้านแล้วก็สร้างใหม่ครับ บ้านใหญ่ขึ้นเท่าตัวหนึ่งเพราะมันมีชั้นสองใช่ครับด้านบนดีครับข้างบนกว้าง แล้วก็ลมพัดสบายครับ ใช่แล้วมายิ่งฟ้าสูงมันเหมือนลมมันพัดดีครับ ห้องนั่งเล่นข้างบนไม่ต้องใช้พัดลมเลย ใช่ไม่ทึบ น้ำไม่ท่วม <laughs> หลังคาไม่รั่ว <laughs> ก็บริษัทดูแลให้ดีครับ ไม่ต้องมาดูเองเลย ฝากงานได้เลยครับ
สวัสดีครับ ชื่อจุ้ยครับ เป็นสถาปนิกของ Workspace และ Complete Home นะครับ ก็ได้มีโอกาสได้ออกแบบบ้านของคุณเม่นนะครับ ซึ่งอยู่ตรงแถวท่าข้าม เมื่อก่อนหลังนี้จะเป็นบ้านชั้นเดียว บ้านเดี่ยวชั้นเดียวอะครับ แล้วก็มีต้นไม้ต้นแก้วเดิมอยู่ตรงกลางบ้านอยู่แล้วเนี่ยครับ ก็ตอนออกแบบใหม่ก็คืออยากให้พื้นที่ใช้สอยอะมันเยอะขึ้น แล้วก็ต้องการ keep ต้นไม้ต้นเดิมที่อยู่กลางบ้านไว้ ก็เลยออกแบบใหม่ของบ้านหลังนี้ก็คอนเซ็ปต์ก็คือ ออกแบบเป็นตัว U แล้วก็สามารถให้ ทุกส่วนของพื้นที่เนี่ยมองเห็น ต้นแก้วต้นนี้ได้
สวัสดีครับ ผมตีนะครับ เป็น Project Director ของ Complete Home นะครับผม ดูแลในเรื่องของภาพรวมของโครงการทั้งหมด โปรเจกต์นี้ถือว่าสนุกมากนะฮะ เป็นโปรเจกต์ที่เราได้มีการ challenge ของการทำบ้านนะครับ คือเนื่องจากว่าตัวโครงการนี้ครับของโปรเจกต์นี้ครับ เป็นบ้าน รุ่นสมัยเก่านะครับผมแล้วก็ได้มีการเปลี่ยนถ่ายมาสู่อีก generation หนึ่งความยากของโปรเจกต์นี้นะครับสิ่งหนึ่งถ้าเกิดว่าทุกคนได้เห็นกันนะฮะจะเห็นเลยว่าจะมีต้นไม้อยู่กลางบ้าน นะครับเป็นต้นไม้ที่มีอายุ 30 กว่าปีแล้วซึ่งไม่อยากจะให้ต้นไม้นี้ตายในระหว่างงานก่อสร้างแน่นอนแล้วครับมันค่อนข้าง challenge มากๆเลยเพราะว่าจะทำยังไงเพื่อให้ก่อสร้างโดยที่ไม่มีผลกระทบกับต้นไม้นี้โดยเด็ดขาดโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่ทางเราภาคภูมิใจมากเป็นไปตามรูปลักษณ์ที่ลูกค้าต้องการแล้วก็เป็นไปตามรูปลักษณ์ที่ทางสถาปนิกออกแบบไว้ ทุกอย่างเหมือนกันครับ พวกเรา Complete Home เป็นทีมงานมืออาชีพในการรีโนเวทบ้านลูกค้าท่านใดสนใจนะครับอย่าลืมติดต่อหาเรานะครับผม